เราจะไปซอกวิกาลากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเมโทรเยช
มากับใครบ้างครับ อากาศที่ไคโรเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับเริ่มหนาว
อ๋อ
นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนจะเยอะมากวันนี้
มีแนวคิดยังไงในการเลือก
ผมมาหาของกินฮะ
ใช่เหรอ
ผมได้กินชาบูด้วยฮะ
อียิปต์มีเหรอ
กินย่างข้าวโพดนะ
ตัวละร้อยครับ
อันนี้ตัวอันนี้ตัวละร้อย
ยูเลสบอกวิธีการเลือกรองเท้ามือสองหน่อยครับ
รองเท้ามือสอง
แต่ว่าถูกๆแล้วก็ยังทนคุ้มด้วย
ดูยี่ห้อก่อนเลยฮะ
เออ
ได้ไม่ได้ดูยี่ห้อก่อนเลยฮะ ส่วนใหญ่ปลอมหมดเลยฮะตัวนี้เป็นขอบปลอมหมดเลยฮะ อันนี้เป็นรองเท้าผู้หญิงฮะ
บอกวิธีการเลือกเสื้อมือสองหน่อย
ไม่มีวิธีฮะ มันเป็นเสื้อหนาวทั้งหมดเลยฮะ
ใส่แล้วหนาวเลย
ใช่ครับ ตัวไหนใส่แล้วเหงื่อออกอันนั้นเลยได้ฮะ
ดี
ของแท้หรือของปลอมครับ
น่าจะปลอมฮะ แต่มันสวยมากเลยฮะ กระเป๋ารถเมล์ฮะ น่าจะได้อยู่
ให้กูใส่ได้เนี่ย
ร้อยปอนด์ ตอนนี้เรามาหาอะไรกินก่อนนะครับ ได้อะไรมาแล้วอ่ะ
ไปกางเกงครับ
ได้กางเกง
จากเท่าไหร่
จากสองร้อย
เหลือ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้ครับ Adidas ร้อยปอนด์ครับสองร้อยบาท
ใช่
ถูกมากเลยครับ
ใช่เหรอ ถามแล้วเหรอ
ยังยังไม่ถาม
อ๋ออยาก
เพราะว่าว้าวถูกจังน่าไปซื้อ แต่จริงๆอะน่าจะห้าร้อยอ่ะดูท่าแล้ว
ทีสิ เออคู่นี้
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยสิบปอนด์เท่ากับ
สองร้อยห้าสิบปอนด์ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท ไหนขอดู
นี่ผมใส่ได้เนี่ยผมบอกให้แล้วผมไม่มีรองเท้าบอลเลยด้วย
ใช่ คุณควรมีอ่ะทำกิจกรรมคุณเท่ไปเลยอ่ะ
แล้วก็มันแป๊ดไปหรือเปล่า
ไม่
อ่ะลดเหลือเท่าไหร่
ยืนยืนยืน
สองร้อยครับ
ยืนยืนยืนก่อนยืนก่อน ไม่เอาอะยูริ
ห้าร้อย
ลอง ใส่ได้ปะ
เกิด
ได้อะไรมาครับ
North Face สีใบตองมาฮะ
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยกว่าครับ
แต่ที่ไทยขายแปดร้อยครับได้สองร้อยสี่สิบบาทถูกมากๆ
อ๋อ พอดี
เดี๋ยวลองดูก่อน
มันลดมันลดลงมาเรื่อยๆอ่ะ มันมันบอกอะไร นี่ตลาดก็วายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เวลาประมาณสี่ทุ่มเวลาอียิปต์ ถ่ายรูปว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้
อีเลสซื้อเสื้อแล้ว เดี๋ยวเราไปภูกระดึงกันนะ อันนี้นี่เลยอ่ะ ไรบ้านเลยอ่ะ
เออนั่งไปนั่งอยู่ตรงริมริมนู้นดิ
พี่กะลี่อธิบายหน่อย ถ้าจะมาตลาด
นั่งเมโทรถ้ามาจากเมดันเกช
เออ
ก็มาตรงที่อาตาบะมาต่อสายที่สามารถไปโอเปร่าได้แต่ว่าเราลงที่ซาดาตอยู่ก่อนโอเปร่า
เออ อ่า
แล้วก็ต่อจากซาดาตไปที่จามันอับดุลนาซิดแค่นี้แหละครับ
อืม อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ ใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วสำหรับใครจะไปที่ตลาดปอเศษมาอูเบอร์พิมพ์ว่าซุกวิกาละ
ใช่ข้างแม่น้ำไนล์เลยครับ
อืมไม่นะถ้าใครอยากได้เสื้อกันหนาวถูกๆแบบนี้นะ ก็ไปดูที่ซูวิกาละได้สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
แสกกลางไง
ถ่ายวิดีโอตัวเองด้วยนะ
ยุงพลแสกกลางแสกกลาง